สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุเรียน ข้าวเหนียวมูน เฮาสิมากินข้าวเหนียวทุเรียนกันจ้ะ อันนี้ว่ารู้สึกว่ามันจะเริ่มเละแล้วอ่ะทุกคน ทุเรียนคำเล็กๆจ้วงข้าวเหนียวลงไป ผลไม้ อร่อยมาก อืม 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 อร่อยมากพี่น้องเอ้ย ทุเรียนภูเขาไฟ แมลงวัน ยั่วๆจ้า อืม อืมแมงวันตัวนี้ พี่น้องแซ่บมากเลย อืม มันอร่อยมากอะทุกคน อืมแมงวัน อืม อืม ชื่นใจมาก ดีงาม